เจริญสุขท่าน สาธุชนทุกท่าน ถ้าเปรียบเทียบประเทศเยอรมนีเหมือนร่างกาย โบสถ์โดโมหรือโดมแห่งนี้ ก็เปรียบเสมือนกับหัวใจของคน ทุกคนมีหัวใจ มีร่างกาย มีจิตใจที่อาศัยกันอยู่ ประเทศชาติที่ปราศจากศาสนา ก็เหมือนกับร่างกายที่ปราศจาก จิตใจครอบครองนั่นเอง ประเทศชาติใดก็ตามยังรักศาสนาสนใจศาสนา ประเทศชาตินั้นก็แสดงว่า ยังรักหัวใจของตัวเอง โรคหัวใจ กับโรค ความผิด ปกติทางด้านจิตใจเนี่ย แตกต่างกัน โรคหัวใจรักษาได้ด้วยยา แต่โรคผิดปกติทางด้านจิตใจ จะต้องแก้ไขด้วยหลักศาสนา มีอะไรบ้าง หนึ่ง น้อยใจ เสียใจ ผิดหวัง ไม่สมปรารถนา สิ่งเหล่านี้ เกิดขึ้นกับคนทุกชาติทุกภาษา ไม่ว่าจะรวยหรือจนเป็นพระราชามหากษัตริย์ ก็ล้วนแล้วแต่มีความผิดหวังด้วยกันทั้งสิ้น พลัดพรากด้วยกันทั้งสิ้น ฉะนั้นการพลัดพรากจากกันและกันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หลายด้าน เช่น แก่ เจ็บ ป่วย ตาย หรือเกิดศึกสงครามพลัดพรากกัน ถูกแย่งชิง ถูกเอารัดเอาเปรียบ สิ่งเหล่านี้ ศาสนาจะมาช่วยบรรเทา ฉะนั้นศาสนาเนี่ยจึงเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพในฐานะที่มีหลักธรรมคำสอนให้คนสงบ เย็นมีเมตตาต่อกัน ถ้าศาสนาไม่สงบไม่เย็น คนมีศาสนาไม่มีเมตตาต่อกัน ศาสนาก็จะเป็นพลังในเชิงลบที่ยิ่งใหญ่กว่าพลังใดๆ ยิ่งกว่าอาวุธนิวเคลียร์ ซะอีก ฉะนั้นการรบราฆ่าฟันกันในนามของศาสนาจึงรุนแรงกว่าระเบิดนิวเคลียร์ ระเบิดนิวเคลียร์นี่จบแล้วก็ยุติสงครามได้ แต่ระเบิดศาสนาความเชื่อที่ผิด ท่านบอกว่าส่งผลข้ามภพข้ามชาติทีเดียว ท่านสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพมาที่เมืองโคโรน มาที่ โดโมแห่งนี้ เป็นมหาวิหารที่ยิ่งใหญ่มาก เข้าไปดูภายในแล้ว ก็ทำให้รู้ว่า อำนาจของ พระผู้เป็นเจ้า อำนาจของศรัทธา อำนาจของสิ่งดลบันดาลที่มนุษย์ยัง ไม่สามารถจะก้าวพ้น เป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่มาก ในพระพุทธศาสนาของเรา พูดถึงเรื่องกิเลสกรรมวิบากสามอย่าง วนเวียนกันอยู่เช่นนี้ เราก็มีวิธี ไม่มีกิเลสทำอย่างไรถึงจะกำจัดกิเลสได้ เพราะกิเลสเป็นเหตุให้ทำกรรมกรรมเป็นเหตุให้ได้รับผลของกรรมมีทั้งกรรมดีกรรมชั่ว ทำกรรมใดไว้ก็จะได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเพราะฉะนั้นในทางพระพุทธศาสนาของเราสอนเรื่องกรรม ไม่สอนเรื่องการอ้อนวอนบวงสรวงบูชาแต่มนุษย์ ที่บาปหนาที่กิเลสหนาที่ยังหนาด้วยกิเลสตัณหาต่างๆก็หนีไม่พ้นที่จะอ้อนวอนบวงสรวงบูชาฉะนั้นเราทุกคนต้องพึ่งพาอาศัยใจของตัวเองนี่แหละ ให้ใจของเรามีพลังให้มากที่สุดเราจึงจะ รอดพ้นจากอำนาจของกิเลสขอเจริญพร